สวัสดีค่ะวันนี้ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะคะ มีรถ แทรกเตอร์คูโบต้านะคะ L4018 มานำเสนอนะคะ ราคาเพียง 455,000 บาทค่ะ คันนี้เรียกได้ว่า Pretty คูโบต้าเลยนะคะ Pretty มากๆ สวยนะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากนะคะ 500 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาให้ลูกค้าทุกท่านไปดูรอบๆคันนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ PTO ก็ยังไม่ได้ปั่นเลยนะคะ มาดูรอบๆคันค่ะ สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ ผานยังไม่ใช้งานมาบ้างนะคะ มีรอย mark นะคะ QC mark ฝั่งด้านนี้ยังสมบูรณ์นะคะสีเส้นเบาะสมบูรณ์นะคะ มาดูที่ PTO นะคะที่แจ้งไว้ยังไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่ชั่วโมงการทำงานค่ะ 500 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ดูนะคะ เลิศๆนะคะคันนี้ค่ะ QC Mark ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกจุดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางร้านนะคะ บัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะคะ มีแทรกเตอร์ให้เลือกมากมายกว่า 250 คันนะคะ ค่ะและที่นี่สาขา Khlong Khlung District, Kamphaeng Phet นะคะ ตั้งอยู่ในปั๊มบางจากขาขึ้นทางไปตากนะคะ ลูกค้าท่านใดแวะเวียนมารับชมได้นะคะ ที่ร้านนี้ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ